สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรฝึกหัดแบบเก๋ๆนะคะ วันนี้ เป็นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ เดี๋ยวก็ วันนี้จะพามาดูทุเรียนที่เราได้เปลี่ยนยอดกันไปนะคะ ว่า ทำการเปลี่ยนยอดแล้วตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง พร้อมกับพาชมสละที่ผสมไปแล้ว อันนี้ ถือว่า จริงๆก็เป็นปีแรกเลยที่เริ่มให้ผลผลิต จริงๆ แต่ไม่รู้ว่าจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ ปีก่อนหน้านู้นที่ว่าได้เนี่ยจริงๆได้แค่ประมาณ3ต้นนะ แต่ปีนี้ได้เยอะหลายต้นหน่อยก็นับปีนี้เป็นปีแรกเลยละกัน เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ อยู่ด้านหลังนี้เองไปเลย นี่นะคะ เป็น ที่เปลี่ยนยอด จากต้นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เปลี่ยนเป็น อันนี้เป็นทองลินจงนะ ทุเรียนสายพันธุ์ทองลินจง เปลี่ยนแล้ว ตรงปลายก็ตัดทิ้งก็เอาไว้เป็นกิ่งดามก่อนทุกคน กิ่งดาม จะเป็นอย่างนี้ ข้างล่างคือ ตัดแล้วนะ ตรงนี้คือตัดไปแล้ว นี่ แล้วก็จะไว้กิ่ง ที่เป็นกิ่งบ้านให้ช่วยเลี้ยงหาอาหาร ค่าข้างล่างมาก็คือใต้กิ่งพันธุ์ดีก็ จะไว้กิ่ง พื้นบ้านเอาไว้ช่วยหาอาหารนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้น ต้นนี้ก็เป็นทองลินจงเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะเป็นทองลินจงนะทุกคน ไม่ได้เอาหมอนทองมาเสียบ คือมี กิ่งพันธุ์ไหนก็ชอบอันไหนก็ จัดอันนั้นเลย ช่วงนี้ฤดูหนาว ปลายฤดูหนาว ใบไม้ร่วงมดแดงจะมาทำรัง ระวังนะทุกคนทำรังตรงไหน ใบไม้ไหม้ตรงนั้นเลย อันนี้ก็ ตัดตุ้มไปแล้วนะทุกคนตัด ที่เป็น เห็นไหม ตรงนี้ ที่เป็นต้นตอมันตัดตุ้มต้นตอออกไปแล้ว เดิมเราจะแขวนเอาไว้ ก็เปลี่ยนไปแล้ว อันนี้คือ เป็นทองนินจง อันนี้เป็นกิ่งพื้นบ้าน เอาไว้ช่วยหาอาหาร ตามที่ศึกษามาทุกคนวิธีนี้เขาบอกว่า จะโตแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วกว่าที่เอา ต้นเสียบยอด มาลงดิน ก็ลองดูแหละทุกคน ลองดูเกษตร มันก็ต้องลองอะนะ ทำไปเรื่อยๆ ทดลองไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นแบบฉบับเรา นี่พามาดู นี่นะคะ อันนี้เป็นสละสายน้ำผึ้ง อันนี้ที่ผสมไปแล้วนะ ปัญหามีอยู่ว่าจะดูยังไงว่ามันสุกนี้นับวันไม่เป็นเลย คือไม่ใช่ว่านับวันไม่เป็น ไม่ได้ใส่วันที่เอาไว้เนี่ย อย่างอันเนี้ยก็ผสมละนะทุกคนเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยที่ผสมละ รอ อันนี้ก็ผสมแล้ว กำลังเป็นลูกอ่อนอยู่ นี่อันที่ใส่เข้าไปผสมเกสร อันนี้ไม่ได้ผสมแป้งนะทุกคน คือ สดเลย สดเลย อันนี้เป็นตัวผู้นะคะทุกคนนี่ตัวผู้เขายังไม่บานเก็บเกสรไม่ได้ ก็เก็บไปผสมไปแหละทุกคน นี่นะคะ นี่ที่ผสมไปแล้วติด มันทั้งช่อมันไม่ติดหมดก็มีนะทุกคนมันติดบางส่วนก็ตามขนาดต้นแหละค่ะ ผสมติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไร ตามธรรมชาติสายก็ยังเป็น PE อยู่นะเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนสักที อันนี้ก็เปลี่ยน อันนี้เป็น ทองลินจงเหมือนกันนะทุกคนนี่ตรงนี้คือตรงที่ นี่ ปลายมีดเนี่ย เป็นตรงที่ตัดตุ้มออกนะทุกคนกิ่งบ้านเหมือนเดิมนี่กิ่งบ้าน นี่คือกิ่งพันธุ์ดี เดี๋ยวค่อยอันเนี้ยเป็นลำเอาไว้เดี๋ยวค่อยตัด เนี่ย ยอดพื้นบ้านก็ต้องคอยเล็มทิ้งนะคน เพื่อไม่ให้สารอาหารถูกแย่งไป เนี่ยค่ะ ถ้า ก็เด็ดออกก็ได้ กดออกไป ดูให้ดีนะเดี๋ยวไปเด็ดกิ่งดีทิ้ง นี่นะ อันนี้สวยเลยทุกคน อันนี้เป็นกิ่งพันธุ์ดีนะทุกคน อันนี้เป็นจุดที่เชื่อมต่อ ตัดแล้วตรงนี้ นี่นะก็ กิ่งบ้านก็ ถ้าอยู่เหนือ บริเวณที่เราเปลี่ยนยอดอะ ต้องเอาออก อย่างนี้เราไม่ต้องการเอาออกไป นี่นะคะนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ เสริมขา แล้วก็เปลี่ยนยอดอันนี้ไม่สำเร็จนะทุกคนเนี่ย เปลี่ยนยอดไม่สำเร็จคือเขาตาย ก็ เดี๋ยวหายอดใหม่มาเปลี่ยนเนี่ยตรงเนี้ย คือตรงที่เปลี่ยนเข้าไป เนี่ยตรงเนี้ย เขาไม่ติดอะ จริงๆตรงที่เหมาะกับการเปลี่ยนยอดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ทุกคน เนี่ย โอ้โหสูงริ้วเชียว ใช้ชีวิตลำบากแต่ก็เดี๋ยวจะเสริมตรงนี้เพราะยังไงซะก็ยังมีกิ่งบ้านอยู่เนี่ย เอาไว้ช่วยเลี้ยง สำคัญคือกิ่งบ้านต้องอยู่นะทุกคน ไม่งั้นเขา สังเคราะห์แสงไม่พอใช้ ต้นชะงัก หรือไม่ก็อาจจะตายไปเลย อย่าลืมว่าฝีมือเราถึงแค่ไหนด้วยนะ อันนี้เป็นต้นที่สวยเลยทุกคนดูสิ ข้างล่างยังมี กิ่งช่วยเยอะแยะเลย ช่วยหาอาหารให้กับยอดนะทุกคนหาอาหารให้กับยอดอันนี้ก็เป็นทองลินจงนะคะ ที่เปลี่ยน นี่เปลี่ยนไปค่อนข้างสวยต้นนี้สวย โอ้ อันนี้เป็นสายพันธุ์สาลิกานะทุกคนไม่ใช่ทองลินจง เนี่ยใบกลมๆเนี่ยไม่ใช่ทองลินจงสาลิกา เอามาเปลี่ยน ต้นนี้สวย ใช้ได้ ต้นนี้ก็เป็นสาลิกา นี่เห็นไหม นี่ก็เป็นสาลิกา อันนี้เป็นจุดที่ตัดตุ้มออกเปลี่ยนยอดนะคะทุกคน ตรงนี้ก็เสริมข้างล่างก็เสริมขาเข้าไป อย่างนี้อันนี้เสริมแค่สอง อันนี้ก็ ข้างล่างก็เสริมต้นเล็กเสริมขานี่ แผลก็ติดดีแล้วนะทุกคนเนี่ย ข้างบนก็เปลี่ยนยอด เปลี่ยนยอดนี้เป็นทองลินจงนี่ทองลินจงใบจะเรียวๆไม่เหมือนกัน ชืบ ข้างล่างก็ เอาไว้ช่วยหาอาหารนะสักหน่อยก็จะตัดตรงนี้ออก มันเหลือข้างบนเนี้ยเป็นกิ่งบ้าน ตรงข้ามกันนะก็จะเอาไว้นะทุกคนแต่ถ้าเหนือกว่านี้ก็คือถ้าเป็นกิ่งบ้านก็เอาออกนะทุกคน โหอันนี้ยิ่งสวยเลย ดู สละก็ยังแต่งกิ่งไม่เสร็จ บางส่วนก็แต่งไป ผสมไป นี่นะคะ ที่ผสมติดแล้วนี่ เห็นไหมเห็นไหม ติดลูกแล้ว ลูกก็ยังไม่โตนะ นี่คือที่ผสมเพิ่งผสมไป อันนี้ก็ ติดแล้ว ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้เพิ่งติดลูก ไม่นานก็ติดลูก ก็ถ้าได้จังหวะ ก็ผสมได้ทุกคนอันนี้เป็นดอกตัวผู้ นี่กำลังบานดู ไม่ใช่ดีนะเนี่ยเห็นไหมขาเหลืองๆนั่นคือเกสรของเราที่ ผึ้งมิ้มขโมยไปนะทุกคน ไม่ใช่เขาจะช่วยผสมนะเขามาแย่งเกสรเรานะทุกคน ดูสิดูสิ นี่ก็อีกช่อหนึ่งอย่างเงี้ย คือที่เราจะต้องเก็บ นะคะทุกคน ต้องเก็บตอนนี้เป็นปีแรกนับว่าเป็นปีแรกเลยแล้วกันปีที่แล้วไม่นับแล้วกัน เพราะว่าเป็นปีที่ เห็นผลผลิต ดีสุด เยอะสุดปีที่แล้วแค่ 2-3 ต้นเอง ดูทุกคนดู อันนี้ก็ อ่ะมาดูกลับมาดูทุเรียนกันอีก อันนี้ก็เปลี่ยนยอดเสริมขา นี่คือจุดที่เสริมนะทุกคนนี่คือติดแล้ว ติดแล้ว นี่คือกิ่งที่ดู ความ โอ้โห นี่เป็นกิ่งข้างนะทุกคนนี่คือข้อเสียของกิ่งข้างเวลาถึงแม้ว่าจะปลูกลงดิน ถ้าเราไม่เอาไม้ค้ำไว้ เวลาเขาขยายแทงยอดออกมา ยืดออกมาเขาจะเป็นโน้มอย่างนี้ เลยกลายเป็นไม่สวยเดี๋ยวต้องหาไม้มาดาม เนี่ยชีวิตจะลำบากถ้าตัดตอตรงนี้นะท่านตรงปลายเนี่ยตรงปลายเนี่ยโอ้ย กิ่งค้ำ คือถ้าตัดตรงปลายกิ่งตรงเนี้ยสั้น เราต้องหาไม้มาค้ำเวลาที่เราเปลี่ยนยอดเสร็จแล้วนะทุกคน นี่ดูสิ ส่งไม่ได้เลย ต้องจัดการ ส่วนต้นนี้ก็ ต้นใหญ่นะทุกคนเปลี่ยนยอดเป็นหมอนทอง ต้นนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ ข้างบนตายเพราะว่าเราควั่นตรงนี้ ควั่นตรงเนี้ย ควั่นตรงเนี้ย เห็นปะ ให้เขาตาย ข้างบนก็จะไม่ได้รับสารอาหาร ค่อยๆตาย อันนี้ก็ผสม สละไป นี่ นะคะทุกคน นี่เป็นหมอนทองเสียบยอดเอง ปลูกมา3 ปีไม่ไปไหนเลย นี่ก็เริ่มติดแล้วทุกคน สละนี่ก็เริ่มติด ต้องใส่ปุ๋ยด้วย นี่คือดอกที่รอบาน ยังไม่ติด ค่อยๆทำไป นี่ก็ เพิ่งผสมไปนะทุกคนนี่ติดแล้วแต่ก็อาจจะไม่ดกเท่าไหร่ ทุเรียนก็ สวยดีต้นนี้ทองลินจงเหมือนกัน นะฮะทุกคน พาชมสวนวันนี้ อันไหนที่ ทำไปแล้วได้ผล ก็มาอัปเดตอย่างนี้เลยทุกคน อันนี้นะคะ นี่ตัดไปแล้วรอดูว่าปีหน้าอันนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะเอาจริงๆไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่จริงๆต้องใส่ปุ๋ยให้เดือนหนึ่งสัก2 ครั้งปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราทำเยอะทำยางพารา ทำผลไม้ แบ่งเวลาจัดการไม่ได้ ปัญหาการดูแลไม่ทั่วถึงก็จะเป็นอย่างเงี้ย สำหรับใครที่คิดจะทำเกษตร หลายๆอันลองดูวิธีการดูแลด้วยนะทุกคนต้องคิดเผื่อการดูแลด้วย ว่า ดูแลยังไงจะทั่วถึง ทำเยอะน่ะดีนะ แต่ปัญหาคือดูไม่ทั่ว ดูไม่ทั่วก็จะไม่ได้ดีสักอย่างหนึ่งก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ทองลินจงเนี่ยนี่คือเอาไม้มาดามนะคุณเนี่ย ลำต้นมันอยู่ตรงเนี้ย เราตัดไว้แค่นี้ก็ว่าสูงว่ายาวแล้วใช่ไหม ยอดเขาเวลาที่เขา ได้ที่แล้วเขาก็ยาวไป นี่ก็ยาวไปคือเขาพร้อมที่จะโตแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นปะตรงจุดที่ เราเอาไปแปะกันเนี่ย ตรงเนี้ย เขาจะเท่ากันละ เวลาที่เราจะอันนี้พริกไทยนะพริกไทยไม่ต้องกลัวเขาทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เขาดูดอาหารจากพวกนี้ไม่ได้อย่างมากเขาแค่เกาะ นี่คือกิ่งบ้าน นี่คือลักษณะที่ดีของการ ไว้กิ่งเพื่อช่วย อันนี้มันจะแทงเป็นกิ่งคู่กิ่งกระโดงก็เอาไว้ก่อนเอาไว้ช่วยเขาหากินก่อน อันนี้กิ่งนี้เป็นกิ่งบ้าน ทำให้เวลาเราเลือกที่จะไว้กิ่งข้าง ที่เหมาะสมอ่ะ ดีจะทำให้ตรงเนี้ยต้นที่เปลี่ยนยอดอะโตเร็วนะทุกคน ก็ลองดู อันเนี้ยโคนเนี่ย โคนโผล่ด้วยนะโคนต้นบ้านโผล่เพราะว่าปลูก ไว้ที่เดียวกันกับหลุมกล้วยกล้วยมันโค่นมันเลยงัดขึ้นมาเลยคราวนี้ เลยเป็นอย่างนี้เลย สละก็แต่ง ต้นนี้ต้นเล็ก ข้างล่าง ก็เสริมขา กันไป ค่อยๆทำไปนะทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนทำเกษตรไม่ต้องใจร้อนทำคู่กับงานประจำได้ยิ่งดีเลย อย่าไปทิ้งงานประจำนะคือรายได้หลัก เกษตรทำเสริมเรามีที่ดินมันไม่ใช่จะ perfect ไปสักอย่างทำเกษตรไม่มีตังค์ทำไม่ได้นะทุกคน ทำไม่มีตังค์ทำไม่ได้จริงๆระบบน้ำไม่ถึงก็ พูดยากอะ ต้องเอาตังค์มาทำระบบน้ำระบบน้ำก็เหมือนเลือดในร่างกายของคนนะทุกคน ทำเกษตรก็เหมือนกัน ไม่มีเลือดร่างกายก็ไม่โตสุดท้ายก็ตาย จะมีเลือดก็ต้องมีสารอาหารเงินก็คือสารอาหารเลยทุกคน <laughs> นี่มาให้กำลังใจนะไม่ได้แบบมาทำให้รู้สึกกลัวกับการทำเกษตรนี่ ดูสิแมลงกินยอดอันนี้สวยใช่ อันนี้เสริมข้างล่างนะทุกคนเห็นไหม เสริมหนึ่งต้น เสริมขาหนึ่งต้นขาที่เสริมนี่ก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้โดนแทะ แทะก็ช่างมันเถอะ นี่ไง ต้นที่สวยก็สวยอย่างนี้นี่ดูสิ แทงยอดสวยนี่จะเป็นกิ่งบ้าน สวยใช่ สวยจริงต้นนี้ ดูเหมือนจะมีความหวังอยู่บ้างนะ โคนนี้อันนี้เป็นต้นบ้านปลูกแบบปลูกระดับดินไม่ได้แบบ ยกอะไรเพราะว่าตรงเนี้ย พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ลาดเท ไม่มีน้ำขังยังไงก็ไม่ขัง เพราะมันเป็นเหมือนเอียงประมาณ15 องศาอะไรเงี้ย อันนี้เป็นยอดที่มันขึ้นความสวยส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับ กิ่งพันธุ์ ดีที่เอามาเปลี่ยนยอดด้วยนะทุกคนถ้าเป็นยอดที่สวยก็จะเดินเร็วถ้าเป็นยอดที่แกนๆน่ะ ก็จะโตไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย เนี่ย ยอดเนี้ยเอามาเปลี่ยนก็จะแกนๆแต่ก็ได้อยู่เดี๋ยวให้เขาปรับตัวสักพักหนึ่งเพราะเขามีกิ่งบ้านที่คอยช่วยหากินอยู่ สละก็ นี่ อันนี้ถ้าจะต้องโยงแล้วล่ะทุกคน เดี๋ยวสักหน่อยอาจจะต้องเอา ถุงดำ เนี่ยอย่างเงี้ย สักหน่อยก็ต้องเอาถุงดำมาห่อ แล้วก็โยงได้ง่ายๆ นี่อีกนะทุกคน นี่นะคะ ลงไป สวนสละ มีทุกอย่างที่เราอยากจะปลูกปลูกเลย แค่ทำไมปลูกเลย นี่ก็เป็นอีกต้นแรกที่เปลี่ยนยอดแล้วไม่สำเร็จแล้วก็ ตอนแรกนะทุกคน เปลี่ยนยอดไม่สำเร็จคือ ตัดเร็วตายเลย ก็เอาทองลินจงมาเปลี่ยน ยอดเดินละ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมัดตรงนี้ เนี่ยเห็นไหม นี่คือยอดที่เปลี่ยนนะทุกคนนี่ตรงนี้ ดู เดิมเขาเล็กนิดเดียว เห็นปะ นี่ เริ่มเล็กนิดเดียว พอเสริมก็ได้ดีเลยโต ข้างล่าง มีทั้งหมด3ขา ข้างล่างเสริมทั้งหมด3ขานะคุณ จะเสริมกี่ขาก็ได้ทุกคน1 2 3ก็เสริมไป อันนี้เป็นต้นบ้านที่เหลือ เห็นไหมอยู่ในถุงเลย เนี่ย อยู่ในถุงดำอยู่เลยที่เหลือกองกองไว้อันเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องทำเสริม สงสารก็ให้เขาอยู่กันอย่างนี้แหละ ไม่ทิ้งหรอก นี่อีกชุดหนึ่งอยู่ในกระถางเพาะไว้แล้วก็ไม่ได้ถอนออกมาใส่ถุงดำ นี่คือทำจริงๆทำจริงๆลองจริงๆถึงกล้าพูดกล้าบอก นะ นั่นนะคะทุกคนก็ ทำสวนสละ ช่วงนี้ก็พักยางอยู่ไม่ได้กรีดยางเพราะว่าใบมันหล่น ใบมันร่วงช่วงฤดูใบไม้ร่วงก็ต้องพักก่อน ให้เขา ผลิใบออกมาใหม่แล้วก็ค่อยกรีดถ้าจะกรีดแบบไม่พักก็ได้นะแต่ถ้าจะพัก ก็ดีสำหรับต้นยางพารา เพราะว่าเขาก็ จะได้มีเวลาพักตัวแล้วก็จะไม่โทรมเร็วนะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูอีกข้างบนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสละจริงๆเลย ว่าที่ติดผลไปแล้วตอนนี้ น่าจะ ได้ห่อเยอะไหมอะไรยังไง ไปดูข้างบนกัน อันนี้นะคะทุกคนก็เป็นโซนที่ แต่ง เสร็จแล้วแล้วก็ผสมไปแล้ว ติดลูก นี่ เราจะดกไปหน่อยนะมันเหมือนมีอะไรเจาะๆตรงนี้ ชอบมีมดมีอะไรมาขึ้นนะทุกคน ช่างมัน ก็แต่งกอ แล้วก็ผสม นี่ผสมไปแล้วเนาะ ถ้าไหนดูจะรบกวนก็เอาออกทุกคน นี่ก็ ติดลูกแล้ว ติดลูกแล้วยังเล็กอยู่ ยังไม่ห่อนะทุกคนนี้ขนาดเล็กขนาดนี้ยังไม่ห่อนะ นี่ก็เริ่มติดอันเล็กเชียปี แรกๆก็จะไม่โตอย่างนี้แหละ นี่นะ อันนี้ก็เพิ่งผสมไปแล้วก็ติดอันนี้ผสมก่อน ลูกแน่นเห็นเขาแต่งกันนะไม่รู้ว่าจะแต่งหรือเปล่า ไม่แต่งก็จะมีเม็ดลีบเม็ดโตไม่สม่ำเสมอ ก็ ยังไม่มีความรู้เรื่องการแต่งสละนะทุกคน ก็จะยังไม่แต่งแล้วกัน อันนี้คือที่ติดเอง ข้อนี้คือข้อเสียของการติดเองนะทุกคน ไม่ค่อยดีแต่อันนี้ผสม ลูกจะโตเร็ว นี่คือติดเองตามธรรมชาติเขาก็ติดเองได้เม็ดก็จะลีบแต่ก็ไม่โต อาจจะเพราะว่าไม่ได้ปุ๋ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยไง ก็ให้น้ำอย่างเดียวเลย นี่คือข้อเสียของการทำหลายอย่างแล้วก็ดูแลไม่ทั่วถึง อันนี้คือ ที่แต่งเสร็จแล้วทางมายังอยู่ ยังไม่ได้เก็บ ออก เวลาเดินต้องระวังหน่อย นี่นะ นี่ก็ นี่ ฝั่งนี้เพิ่งผสมไปก็ ยังไม่ติด นี่ฝั่งนี้เพิ่งผสมไปยังไม่ติด อันนี้ก็เป็นดอกตัวผู้ ภาพก็ยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ทุกคน ต้องวางระบบน้ำใหม่ด้วย ยังหาทุนช่วยอยู่ นี่นะคะ อันนี้คือที่ผสมไม่ทัน ก็ไม่เป็นไร ปล่อย ไม่ทันก็ไม่เอา นี่อันนี้ก็ผสมทัน นะคะ ไม่ทันก็ไม่เอา ไม่เป็นไร ก็จะประมาณนี้ พามาดูว่าทำแล้วเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องผสมแล้วมั้งเนี่ย นี่เห็นไหม อย่างเงี้ย นี่ก็ยังบานไม่หมดก็ยังผสมไม่ได้นะทุกคนเนี่ย เราต้องเดินดู อันนี้ติดเองเนี่ย ติดเองจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มีความไม่ดกไม่สม่ำเสมอ อันนี้ก็ติดเอง ไม่ได้ผสม นี่ถ้าผสมก็จะเป็นอย่างนี้ ผสมจะดก มีความสม่ำเสมอ เมื่อวานเห็นดอกนี้ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาหรือไม่เอาเนี่ย ติดดินเยอะ เนี่ย ดอกเนี่ย ติดดินก็ไม่ค่อยอยากจะผสมเท่าไหร่เลย ลองผสมดู อันนี้ก็ปีกอีกอันหนึ่งดู นี่คืออีกปัญหาหนึ่งนะทุกคน ปลูกตื้น ปลูกลึกก็ไม่ได้ ปลูกลึกก็ไม่โต ให้น้ำเยอะก็โค่นอย่างเงี้ย ลมมาก็โค่น เนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวขอค้ำก่อน แป๊บนึง นี่นะคะก็ค้ำเสร็จแล้ว ก็ค้ำไป3เส้าทุกคน คือถ้าเขายังไม่มีลูก อันนี้ก็จะเป็นช่วงลำบากหน่อย คือถ้าเขามีลูกแล้วอย่างนี้ นี่เขาเรียกว่าลูก นี่ มีลูกแล้วเราจะไว้3ทิศเพื่อให้ไว้ใช้ในช่วยในการพยุงตัว แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะคะ ต้นแม่ก็จะอยู่ตรงกลางเนาะ ก็ เขาจะช่วยกันค้ำอย่างเงี้ยก็จะไม่ล้ม อันนี้สักพักหนึ่งพอเขามีลูก ก็เดี๋ยวเขาช่วยกัน บางต้นก็ไม่ล้มนะ ก็ขึ้นอยู่กับ รากจะฟูจะเบาจะ ลึกมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ถึงแม้ว่าจะมีลูก ลูกยังไม่โตก็ช่วยค้ำไม่ได้ แล้วแต่ นะ ค่ะ วันนี้ก็พาชมสวนสละกัน พาดูทุเรียนที่เปลี่ยนยอดกัน ติดตามผลทุเรียนที่เปลี่ยนยอดเป็นยังไง แล้วก็ อันนี้นะคะ ก็เริ่มได้ผลผลิตแล้ว เหลือรอเลี้ยงให้เขาโตแล้วลองเปิดตลาดดู อันนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดของเกษตรทุกอาชีพทุกชนิดเลย ทุกผลไม้เลย คือถ้าเราเปิดตลาดไม่ได้ ผลผลิตขายไม่ออก นั่นคือประเด็นคือ มันเป็นอะไรที่ท้าทายอยู่เหมือนกันว่าเราจะเปิดใจลูกค้าใหม่ ที่เขาไม่เคยกินให้กินยังไง หรือจะไปตีตลาดเก่า เราจะส่งขายยังไง ก็รอดูกัน เดี๋ยวถึงตอนนั้นเดี๋ยวจะพามาดูช่วงที่เก็บผลผลิต ช่วงที่ขายได้ไหม น่าทำหรือเปล่า เดี๋ยวพาไปดูกันอีกทีหนึ่งยังไงก็วันนี้ก็ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้รุ่งระวีฟาร์มสละอินโดด้วยนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับชีวิตทุกวันนะคะทำอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขไม่เบียดเบียนคนอื่นเขา เดินอยู่ในเส้นทางที่สุจริตดีที่สุดค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ